วันบันเทิงมาแล้วเลยครับ วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูร่างทองของแซมยุรนันท์ที่เจ้าตัวนั้นตั้งใจเสกสรรปั้นหุ่นมาอย่างหนักหน่วง ว่าแต่จะแซ่บขนาดไหนไปติดตามใน Entertain Mouse
Entertain Mouse
ขอเมาส์หน่อยนะ
กระแสฮือฮากันทั้งโซเชียลเลยล่ะค่ะ เมื่อแซมยุรนันท์อวดร่างทอง ซิกแพคแน่น จนต้องขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีก ว่านี่ใช่หุ่นของผู้ชายวัย หกสิบเอ็ด ปีจริงหรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าซุ่มปั้นร่างทองแค่หนึ่งเดือน เลยอยากส่งต่อแรงบันดาลใจให้ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพ และอยากจะ challenge ตัวเองด้วยล่ะค่ะ
เฮ้ยสิบกิโลมีเวลาเดือนหนึ่งทำได้จริงเหรอ แต่เอาจริงๆนะเชื่อไหมเวลามันใจมันได้อะครับ ทุกอย่างมันได้เองเนาะคือห้ามอดนะ ห้ามลดอาหารเพราะว่าจะทำให้อ้วนและอาจจะโยโย่ได้นะครับ จริงๆทั้งปวงพี่แค่อยากบันแรงบันดาลใจ สิ่งที่ได้ก็คือทุกคนแบบเฮ้ยพี่แซมเขายังทำได้เลย เราควรต้องทำแล้วล่ะพี่พี่อยากเห็นแบบนั้นแล้วก็พอเห็นแล้วก็ดีใจว่าสิ่งที่เราจุดประกายอ่ะมันได้ผล
มันผิดนิดนึง
ในในชีวิตจริงมันแก้แก้ตัวอะไรไม่ได้แล้วขวัญ
เข้าใจว่าแก้ตัวไม่ได้แต่ว่าคือบางอย่าง
คิดเองเออเองจ้า
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้ค่ะ
ก็เพราะการออกหน้าปกป้องลูกทีมเต็มกำลังของเทรนเนอร์ขวัญเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำเอาสองลูกทีมนักขายที่เหลืออยู่อย่างดีดี้และไตเติ้ลรู้สึกขอบคุณจนอยากตอบแทนคุณแม่เทรนเนอร์ขวัญสักครั้งจริงๆ
เราตกใจนะเขาปีแทนว่าลูกค้าใครอย่าแตะไม่เกินจริงใช่เราต้องชนะแล้วอ่ะ
พี่ขวัญทำให้ทีมเรามากกว่าแค่ในรายการเห็น พี่ขวัญพยายามเต็มที่มากๆค่ะ เพื่อให้ทีมเราชนะ
ทีมอื่นดูดีๆ และอย่าตายใจเห็นว่าเป็นนางเอกแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอไม่แม่ฉันเก่ง
เกมของผู้แพ้อย่างทีมเทรนเนอร์ขวัญจะมีวันคว้าชัยได้หรือเปล่า ร่วมส่งกำลังใจให้ทีมขวัญและนักขายทั้ง สิบห้า คนได้ ด้วยการกดค้นหาคำว่า SELLVIVOR หรือภารกิจพิชิตยอดขายในแอป Shopee และห้ามพลาดศึกศักดิ์ศรีของนักขายในรายการ SELLVIVOR ภารกิจพิชิตยอดขายวันเสาร์นี้เวลา หกโมงเย็นทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ เหลือเวลาอีกแค่ สอง วันเท่านั้นค่ะ กับการประกวด Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสี่ รอบ final ต้องมาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันว่า หนึ่งใน สิบหก สาวงาม ใครจะเป็นตัวจริง ยืนหนึ่ง คว้ามงกุฎอันทรงเกียรติของเวที Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสี่ ไปครองได้สำเร็จ
แล้วพบกับพวกเรา สิบหก คนสุดท้ายในรอบ final วันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลา สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
รอชมรอเชียร์สาวงามทั้ง สิบหก คนได้ในการประกวด Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสี่ รอบ final วันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคมนี้เวลา สี่ทุ่มครึ่งทางหน้าจอช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ
กลับมาช่วงสุดท้ายในละครนักตบบ้านโคกปังเมื่อคืนนี้หนึ่งฉากที่ชวนลุ้นสุดๆก็คือหนึ่งฉากที่เด็กๆทีมบ้านโคกปังต้องเจอกับอุปสรรคมากมายทั้งรถที่ดันมาเสียกลางคันจนต้องลงวิ่งกันยกทีมแต่กว่าจะเป็นแบบที่ทุกคนเห็นกันในละครเนี่ยเบื้องหลังการถ่ายทำนั้นเหล่านักแสดงเขาต้องวิ่งท้าแดดเกือบสองชั่วโมงท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดเพื่อให้สมจริงที่สุดนั่นเองแหละครับ
Action วิ่งมือเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ อ่ะไปใหม่ครับเป็นภาพ
อินเตอร์สู้ไหมครับ สู้ <laughs> อากิสู้ไหมสู้ไหมสู้ตายสู้ก็ได้ไหวไหม
ไหวครับ
ไหวนะ
สบายมาก
นั้นบอกไม่ร้อนสบาย
ไม่พี่ไม่เลย ไม่เลย
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนไม่เลยไม่เกียมเลย
นับถือสปิริตของเหล่านักแสดงจริงๆเลยแหละครับอย่าลืมตามไปให้กำลังใจพวกเขาได้ในละครนักตบบ้านโคกปังทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันบันเทิงวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ